รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในแต่ละวันอิงอิงต้องออกพบปะผู้คนมากมายนะคะ การเดินทางก็เป็นเรื่องที่จำเป็น แต่โชคดีค่ะ อิงอิงมี All New Toyota Fortuner Toyota Fortuner นั้นมีระบบ GPS ที่จะช่วยนำทางและคำนวณเวลาให้อิงถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างตรงเวลานะคะ ซึ่งตอนนี้ซิมิโปรตัมก็รออิงอิงอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Golf Paradise นะครับ สัปดาห์นี้ Skill Golf Challenge ของเราเนี่ยมาจัดกันที่สนามกอล์ฟปริชาติกอล์ฟลิงครับ สนามแห่งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าความยาวจะไม่มากนักนะครับ แต่ความยากของเขาเนี่ยจัดเข้าขั้นว่ายากสุดๆครับ และก่อนที่จะไปพบผู้แข่งขันในวันนี้นะครับ ไปทำความรู้จักกับสนามแห่งนี้กันก่อนเลยครับ
สนามกอล์ฟปาริชาติ International Golf Link เป็นสนามกอล์ฟสไตล์ Links Course ลักษณะเด่นในการดีไซน์ คือการนำเอา layout ของสนามกอล์ฟมาปรับภูมิทัศน์ แต่ยังคงความเป็นธรรมชาติของสภาพแวดล้อมเดิมให้มากที่สุด สนามแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมา โดยผู้สร้างหวังว่าอยากจะให้เป็นสนามที่ใช้ในการฝึกซ้อมและเรียนรู้ เพราะสนามแห่งนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคบ่อน้ำบ่อทรายที่ใช้ดักระยะของนักกอล์ฟ ก็ยังมีกระแสลมที่คอยพัดเปลี่ยนทิศทางตลอดเวลา ซึ่งในแต่ละช็อตของนักกอล์ฟจะต้องคิดวางตัวมากกว่าตีบุก และนี่คือความท้าทายที่อยากจะเชิญชวนนักกอล์ฟมาสัมผัสกับสนามกอล์ฟปาริชาติ International Golf Link ค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้นค่ะ ภาสินีทองแท่งใหญ่ เล่นกอล์ฟมา 9 ปีแล้วค่ะ แฮนดิแคป 5 ตอนนี้นะคะ ศึกษาอยู่ที่สถาบันพละศึกษาวิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะ จุดเด่นของอ้นนะคะอ้นคิดว่าอาจจะเป็นลูก drive ที่ไม่ค่อยหลุดจากแฟร์เวย์ค่ะ กอล์ฟเป็นอะไรที่แปลกนะคะ เวลาเราทำได้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกอะไรอย่างหนึ่ง ซึ่งประมาณแบบ yes อะไรแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ความมั่นใจที่จะเอามาชนะคู่ต่อสู้เนี่ย น่าจะเป็นเราเอาอายุไปข่มเขาก่อนเลย อายุที่มากกว่า แล้วก็ความมั่นใจเราก็จะมีมากกว่า ความนิ่งเราก็จะมีมากกว่าค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ว่าด่านของเซมิโปรตั้มจะเป็นยังไง เราจะทำให้ได้ทุกด่านเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวกัญญลักษณ์ปีดาสุริจิตนะคะ ปัจจุบันเล่นกอล์ฟมา 9 ปีค่ะ ก็เป็นนักกอล์ฟทีมชาติอยู่นะคะ ซึ่งบิวก็ได้ไปคว้าแชมป์ต่างประเทศมาเยอะทีเดียวนะคะ แล้วก็แชมป์ล่าสุดนะคะ ได้ไปคว้าแชมป์ที่ฟินแลนด์มานะคะทำสกอร์2 under par ค่ะทำให้พ่อแม่ภูมิใจบิวก็ดีใจค่ะ กีฬากอล์ฟนะคะ ที่ให้กับบิวก็คือสมาธิ บิวเป็นคนที่สมาธิสั้นทำอะไรก็นิดๆหน่อยๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดแข็งของบิวนะคะ ก็จะเป็นลูกขอบกรีนข้างกรีนแล้วก็วนกรีน เช่นชิประเบิดทรายแล้วก็ลูกพัตต์ค่ะ วันนี้ความพร้อมที่บิวเตรียมมานะคะ ก็คือถ้าเขาทำอะไรได้มากกว่าบิวก็ทำให้มากกว่าเขาค่ะ สู้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า
ก่อนเริ่มการแข่งขัน เรามาดื่มลิโพเย็นๆกันก่อนดีไหมคะ
ขอบคุณครับ ลิโพครับ
กติกาเกมการแข่งขัน Skill Golf Challenge มี 4 เกมให้ได้ทดสอบทักษะ ผู้แข่งขันที่ทำได้รับไปเลย 1 คะแนน ใครเก็บคะแนนได้มากที่สุดจะเป็นแชมป์ของวันนี้ รางวัลสำหรับผู้ที่เป็นแชมป์ในวันนี้คือ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟปาริชาติอินเตอร์เนชั่นแนลกอล์ฟลิงก์บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟอุทยานกอล์ฟวังจันทร์ บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปา บัตรกำนัลที่พักจากยูนิแลนด์กอล์ฟแอนด์รีสอร์ท ชุดกอล์ฟเซ็ต หมวก ร่ม และถุงกอล์ฟจากซิงค์คอร์ปอเรชั่น บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Excite Golf Center สุขุมวิท 24 The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากซีบัคทอน ผลิตภัณฑ์จากสาวขอนแก่น และเครื่องดื่มลิโพ
วันนี้การหาลำดับการตีนะครับ ผมจะนักกอล์ฟโยนลูกไปกลางแฟร์เวย์นะครับ ลูกใครสั้นจะออกมาเล่นเกมแรกเป็นคนแรกครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ข้าโด่งจังวะ โอเคค่ะก่อน
จากผลการหาลำดับการตี น้องบิวขว้างลูกออกมาสั้นกว่านะคะ ดังนั้นในเกมแรกน้องบิวจะออกมาเล่นก่อนค่ะ Skill Golf Challenge เกมที่ 1 สนับสนุนโดย Sing Corporation แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน วันนี้นักกอล์ฟที่มาร่วมเกมการแข่งขัน คนหนึ่งเป็นนักกอล์ฟทีมชาตินะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่น มาติดตามชมกันนะคะว่า นักกอล์ฟสมัครเล่นจะสามารถเอาชนะนักกอล์ฟทีมชาติได้ไหม ใครจะเป็นแชมป์ของ Skill Golf Challenge ในวันนี้
เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยครับ เกมแรกนี้ผมใช้นักกอล์ฟตีลูกจากแท่น tee off นะครับให้ลูกขึ้นไป on บนกรีน ความยากของเกมนี้ไม่ใช่แค่นั้นครับ ผมใช้นักกอล์ฟนะครับตีลูกจากแท่น tee off โดยไม่ได้ปักทีนะครับและให้ตีด้วยหัวไม้ มาดูกันว่าในเกมนี้ใครจะทำได้ครับ และก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับ ผมจะมอบลูกกอล์ฟ TaylorMade นะครับรุ่น Project A ให้กับนักกอล์ฟใช้ในการแข่งขันในวันนี้ครับ บิวครับเกมแรกเป็นไงฮะยากไหมครับ
ก็พอสมควรค่ะ
ระยะจากตรงนี้เนี่ยประมาณ 220 หลา ที่สำคัญคือทวนลมด้วยนะ เป็นคนตีแม่นลูกไหม
ก็แม่นนะคะ
หัวไม้ปกติตีได้เท่าไหร่
โหไม่หนึ่งก็เอเวอเรสต์ก็240
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
น้องบิวเป็นนักกอล์ฟทีมชาติ ระยะ drive ด้วยหัวไม้ของเธออยู่ที่ 240 หลาค่ะ ถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลย แต่ในเกมแรกนี้ให้ drive แค่ขึ้นไป on เท่านั้น มาดูกันนะคะว่า น้องบิวจะสามารถพาลูกขึ้นไป on ได้ไหม ลูกพุ่งลอยโด่งออกมากลางแฟร์เวย์นะคะ ตกหน้ากรีน จะข้ามสันเนินบนกรีนได้ไหม เก่งมากค่ะน้องบิว สามารถ drive ลูกจากพื้นขึ้นมา on บนกรีนได้
โอ้โหบิวครับสุดยอดอ่ะตีขึ้นไป on ระดับเดียวกับธงเลยอ่ะไหนลองบอกนี่ความยากของเกมนี้คืออะไร
ก็คือไม่บักทีด้วย แล้วก็กรีนมี slope พอตีขึ้นไปถ้าไม่ถึงลอนที่มันจะแบบหยุดจริงๆ มันก็จะไหลลงมาไม่ on ค่ะ
คิดว่าอ้นทำได้ไหม
คงไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูกดดันเขาก่อนแล้ว
<laughs> เป็นไงครับอ้นเห็นลูกของบิวแล้ว
เบามากค่ะ
เบามากคืออะไร
เรื่องเล็กๆมากอะ
เหรอ
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเลย
หัวไม้ตีบนแฟร์เวย์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
หนูคงตีลงแล้วแหละเขาตีไปขนาดนั้น
โอ้โหดูครับเอาเจ้าหัวไม้นะครับตีลงหลุมไปเลยเอาครับไม่ต้องรอช้านะฮะดูผลงานของเธอกันเลยครับ
เกมนี้ของเซมิโปรตั้มไม่ง่ายเลยนะคะ น้องอ้วนไม่รู้สึกกดดัน แต่เธอกลับมั่นใจว่าจะสามารถตีลูกขึ้นไป on ได้ แล้วมาดูผลงานของเธอกันค่ะ ไรลูกออกมาแล้ว ดูเหมือนจะออกทางซ้ายนะคะ ลูกตกหน้ากรีน แล้ววิ่งไต่ขอบกรีนขึ้นมา ดูค่ะ ลูกเลี้ยวขึ้นมา on จนได้ ช็อตนี้ต้องขอบอกว่าเฮงจริงๆค่ะ
โอ้โหอ้นเก่งมากนะครับสามารถพาลูกขึ้นไป on บนกรีนได้ไหนเราบอกความยากซิว่าเกมนี้มันยากยังไง
มันตี driver โดยที่เราไม่ได้ตั้งทีค่ะ
ครับ
มันต้องใช้ความแม่นค่อนข้างเยอะในการจะตีให้มันโดนลูก แล้วก็บังคับให้มันไปที่กรีนนะคะ
สรุปผลในเกมแรกนะครับน้องอ้นกับน้องบิวเนี่ยสามารถตีลูกขึ้นไป on บนกรีนได้เก็บไปคนละ1คะแนนครับไปชมกันต่อนะครับในเกมที่2เป็นเกมตีลูกจากในทรายนะครับให้ขึ้นไป on บนกรีนเหมือนกันมาดูกันว่า2คนนี้ใครจะพาลูกขึ้นไป on บนกรีนครับ
Skill Golf Challenge เกมที่ 2 สนับสนุนโดยลิโพมั่นใจคุณทำได้
เรามาต่อกันในเกมที่2เลยครับเกมนี้เนี่ยผมจะนักกอล์ฟนะครับเล่นลูกจากในทรายนะครับให้ลูกขึ้นไป on บนกรีนระยะจากบังเกอร์ทรายนะครับถึงหลุมประมาณ120หลามาดูกันครับว่าในเกมนี้ใครจะพาลูกขึ้นไป on บนกรีนครับ บิวครับเรามาต่อกันในเกมที่2เลยนะครับเกมนี้เนี่ยพี่จะให้อยู่เล่นลูกในทรายแล้วตีลูกให้ไป on บนกรีน
ค่ะ
ยากไหม
ก็ธรรมดาค่ะ เพราะว่า
120หลาค่อนข้างทนลมด้วย
ค่ะ
ง่ายๆ
ง่าย
โอ้โหดูตอบเหมือนแบบเกมนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย
ๆค่ะ ก็ปกตินักกอล์ฟทุกคนก็มันก็ต้องซ้อมระเบิดทรายกันทุกวันอยู่แล้ว
นั้นมาดูช็อตระเบิดทรายของเธอกันเลยครับ
และเพื่อความเป็นกลาง เราจะให้น้องกิฟต์ลิโพเกิร์ลเข้ามาวางลูกให้นะคะ ช็อตตีลูกในบังเกอร์ทราย นักกอล์ฟจะต้องตีให้โดนลูกมากกว่าโดนทรายนะคะ เรามาดูช็อตนี้ของน้องบิวกันค่ะ เธอสามารถตีลูกออกจากบังเกอร์ทรายออกมาได้ แล้วดูค่ะ ลูกจะหยุด on บนกรีนได้ไหม ลูกไม่ข้ามสันเนินมานะคะ แล้วลูกไหลไต่ลงเนินมา ช็อตนี้ของน้องบิวไม่ on ในเกมนี้น้องบิวทำไม่ได้ค่ะ
โอ้โหบิว ลูกขึ้นไป on ได้นะแต่มันไหลตกกรีนลงมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออวิวว่าวิวตีสั้นไปนิดนึงอะค่ะ ถ้าตีลึกกว่านี้นิดนึงน่าจะไม่ไหล
แล้วงี้คิดว่าอ้นจะทำได้ไหม
เออ ก็คงทำไม่ได้ค่ะวิวทำไม่ได้อ้นก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ออกอารมณ์ผู้หญิงแล้วนะครับมีการแซวกันเล็กน้อยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าอ้นเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าครับ
น้องกิฟต์ลิโพเกิร์ลออกมาทำหน้าที่วางลูกให้กับน้องอ้น มาดูช็อตในบังเกอร์ทรายของน้องอ้นกันต่อเลยนะคะ ช็อตนี้น้องอ้นน่าจะได้เปรียบ เพราะได้เห็นผลงานของน้องบิวไปแล้ว ตีลูกจากบังเกอร์ทรายออกมา ดูเหมือนจะตักทรายออกมาด้วยนะคะ ต้องมาลุ้นกันล่ะค่ะว่าช็อตนี้น้องอ้นจะขึ้นไป on บนกรีนได้ไหม ตีสั้นไปนะคะ ลูกตกอยู่หน้ากรีนในเกมที่2นี้น้องอ้นทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหอ้นน่าเสียดายอ่ะลูก ตกสั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คงจะเผื่อระยะไม่พอ
รู้สึกเมื่อกี้เนี่ยจะตีหลังลูกเลยนะ
ใช่
สรุปคะแนนในเกมที่2นะครับไม่ออนทั้งคู่นะครับก็ถือว่าไม่ได้คะแนนมาดูกันครับว่าในเกมที่3เนี่ยจะเป็นเกมอะไรครับ
ทางรายการได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายโดยการมอบเสื้อรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อมปลูกป่าเพื่อแผ่นดินเพื่อมอบรายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเป็นเงินจำนวน 200,000 บาทให้กับทางวัดเนื่องจากวัดห้วยปลากั้งมีภาระต้องเลี้ยงดูเด็กกว่า 993 ชีวิตคนชราและคนยากไร้ภายในวัดกว่า100ชีวิต 20 พฤษภาคมวันวิสาขะที่ผ่านมาทางบริษัทประวิทย์กรุ๊ปได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านหรือทสม.และบริษัทสิทธินีครีเอชั่นจำกัดกับโครงการปลูกป่า 10,000 ต้นณวัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์และในครั้งนี้ 28 พฤษภาทางภาคีเครือข่ายของพวกเราได้เดินทางไปร่วมปลูกป่าอีก 20,000 ต้นที่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายร่วมมือกันอนุรักษ์ผืนป่าอย่างยั่งยืน
หลวงพ่อในนามของวัดห้วยปลากั้งโดยพระอาจารย์พบโชคติสสวังโส ขอขอบคุณประวิทย์กรุ๊ปที่ได้นำเสื้อสีน้ำเงิน ได้มาร่วมทำบุญกับ ทางวัดด้วยใครที่มาร่วมงานในวันนั้นก็จะได้ทำบุญร่วมกันขอบคุณอนุโมทนาบุญกับประวิทย์กรุ๊ปที่นำเสื้ออย่างในภาพที่เห็นจำนวน 1,000 ตัวมาร่วมทำบุญกับเราด้วยนอกจากนั้นคุณปริยะประวิทย์กรุ๊ปก็ได้ร่วมทำบุญเสื้อ สีน้ำเงินที่ร่วมมาช่วยในการปลูกป่าซึ่งถือเป็นการร่วมบุญด้วยกันในการสร้างป่าชุมชนให้กับวัดห้วยปลากั้งนั่นเอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณเป็นอย่างมากนะคะที่มาร่วมผนึกกำลังในการสร้างสรรค์สังคม
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทยทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสินพร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
All New Fortuner สู่ดีไซน์ล้ำ สู่อีกขั้นของการขับขี่ที่เหนือชั้น สู่จุดหมาย ที่ท้าทายทุกขีดจำกัด
All new Fortuner, new legend of the Pride.
กำลังรีบไปค่ะ
เรื่องดีๆ ที่พลอยทำ ดื่มน้ำแร่เพอร่า
สอขอนแก่น อร่อย อาหารไทย
แซงก็ไม่ได้โอ้ยบรรทุกเหล็กมาหรือไง อะขออภัยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
อย่าบ่นก็เขาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใช้แล้วลูกดก น้ำหนักดี เนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัทคิตตี้เลิฟประเทศไทยจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายทรายแมวอนามัยคิตตี้เลิฟมาตรฐานประเทศญี่ปุ่น อาหารแมวมิกซ์แคทและอาหารสุนัขปันปัน บริษัทคิตตี้เลิฟประเทศไทยจำกัดสินค้าคุณภาพสำหรับคนรักสัตว์ โครงการรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน โดยบริษัทสิทธินีครีเอชั่นร่วมกับภาคีเครือข่ายทสม ปลูกป่าเพื่อแทนคุณแผ่นดินไปแล้ว 30,000 ต้น ครั้งต่อไปเราจะปลูกกันอีก 10,000 ต้น ที่วัดพระธาตุภูผาตาชัยจังหวัดเลย มาร่วมกับอิงอิง สืบทอดสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินด้วยกันนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันค่ะ Skill Golf Challenge เกมที่ 3 สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue O Little and Bro
จบไปแล้ว 2 เกมนะครับ เกมแรกทำคะแนนได้ด้วยกันทั้งคู่ เกมที่ 2 ไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่เลย เราไปเริ่มเกมที่ 3 กันต่อเลยดีไหม
ดีค่ะ ก็บิวขอแบบเป็นข้างๆกรีนลูกสั้นดีกว่า
น้องบิวอยากเล่นลูกสั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเกมที่ 3 จะเป็นเกมอะไรครับ
50 หลาพอดีค่ะ
ในเกมที่ 3 นะครับ ผมใช้นักกอล์ฟนะครับชิปลูกจากนอกกรีนเนี่ยให้ลูกเข้าไปอยู่ในวงกลม มาดูกันว่าในเกมนี้ใครจะทำได้ครับ
ในเกมที่ 3 นี้ น้องบิวอยากเล่นเกมลูกสั้นค่ะ เซมิโปรตั้มเลยจัดให้ตีที่ระยะ 50 หลา แต่ความยากของเกมนี้ก็คือ นักกอล์ฟจะต้องตีลูกให้ขึ้นไปอยู่ภายในวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 ฟุตให้ได้ เรามาดูช็อตนี้ของน้องบิวกันค่ะ ตีล้นนะคะ ลูกมาตกหลังเส้นวงกลม ในเกมที่ 3 นี้ น้องบิวทำไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นโอกาสของน้องอ้นแล้วค่ะ ที่จะทำคะแนนขึ้นนำช็อตนี้นักกอล์ฟต้องใช้ทักษะทั้งความแม่นและการควบคุมหน้าไม้ เพื่อให้ลูกเข้าไปอยู่ภายในเส้นวงกลมให้ได้ มาลุ้นช็อตนี้ของน้องอ้นกันนะคะ ลูกตก on หน้าเส้นวงกลม แล้วลูกเลี้ยวหนีเส้นวงกลมไปค่ะ ไหลลงตาม slope ของกรีนไป ดูค่ะ slope บนกรีนของหลุม 10 ตี on ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ข้ามสันกรีน จะถูกลงโทษแบบนี้ค่ะ
วันนี้ในเกมที่3นะครับชิปลูกจากนอกกรีนระยะ 50 หลานะครับให้ลูกเข้ามาอยู่ในวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 ฟุตนะครับไม่มีใครทำได้นะครับงั้นผมมีเกมสุดท้ายครับเกมนี้เป็นเกมสะสมคะแนนเป็นเกมอะไรนั้นไปติดตามชมเลยครับ
Skill Golf Challenge เกมที่ 4 สนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน
ในเกมสุดท้ายนะครับผมจะนักกอล์ฟพัตลูกกอล์ฟนะครับจำนวน 5 ลูกให้ลงหลุมนะครับภายในระยะเวลา 15 วินาทีนะครับมาดูกันว่าใครจะทำได้ทั้ง 5 ลูกครับระยะห่างจากลูกถึงหลุมนะครับประมาณ 1 คันธงระยะห่างจากลูกถึงลูกในประมาณฟุตเศษนะครับนั้นน้องบิวนะครับออกมาพัตเป็นคนแรกเลย
ในเกมที่ 4 นี้เป็นเกมสะสมคะแนนนะคะ และเป็นเกมตัดสินแชมป์ของวันนี้ด้วย ถ้าใครพัตลูกลงหลุมมากที่สุด ก็จะเป็นแชมป์ของวันนี้ไปเลย ลูกแรกของน้องบิวเลี้ยวผ่านหลุมไปนะคะ ลูกที่ 2 ใช้เวลาจรดนานทีเดียว แต่ก็ลงไปได้ ลูกที่ 3 น่าจะจับลายได้ แต่หมดแรงซะก่อน ลูกที่ 4 ลงไปอีกลูกค่ะ ลูกสุดท้ายของน้องบิวทำได้ค่ะ 5 ลูกน้องบิวลงไป 3 ลูก ในเกมสุดท้ายนี้น้องอ้นจะต้องพัตให้ลงมากกว่า 3 ลูกนะคะ ถึงจะมีโอกาสเป็นแชมป์ในวันนี้ มาดูลูกแรกของน้องอ้นกันค่ะ พัตลงไปได้ ลูกที่ 2 ออกตัวมาพัตเฉี่ยวปากหลุมไป ลูกที่ 3 ต้องพัตให้ลง เฉี่ยวปากหลุมอีกแล้วค่ะ ลูกที่ 4 พลาดไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ลงไปค่ะ ลูกสุดท้ายนี้ต้องลงให้ได้นะคะเพื่อตีเสมอ ลูกวิ่งผ่านหลุมไป 5 ลูก น้องอ้นพัตลงเพียงแค่ 2 ลูก
ในเกมสุดท้ายเนี่ยอ้นทำได้แค่ 2 คะแนนนะครับรวมของเดินอีก 1 คะแนนเป็น 3 คะแนน แต่ส่วนแชมป์ของเราเนี่ยในเกมสุดท้ายเนี่ยทำไปถึง 3 คะแนนรวมของเดินอีก 1 คะแนนเป็น 4 คะแนน แชมป์ของเราในวันนี้ได้แก่น้องบิวครับ
ถึงเวลาประเทศไทย จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ขับเคลื่อนประเทศไทยทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสินพร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์เพื่อพลิกโฉมและขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ SME Startup Thailand
หลายคนเชื่อในการเริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นเกมที่ดี เริ่มต้นการต่อสู้ เริ่มต้นปีใหม่ เริ่มต้นชีวิตที่แข็งแรง เริ่มต้นการผจญภัย เริ่มต้นฤดูแห่งสีสัน เริ่มต้นการเดินทางที่ดีที่สุดไปกับเรา การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
แซงก็ไม่ได้โอ้ยบรรทุกเหล็กมาหรือไง อะขออภัยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
อย่าบ่นก็เขาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ ใช้แล้วลูกดก น้ำหนักดี เนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
โลกแห่งเกมกอล์ฟทั้งใบจะอยู่ในมือคุณ กับนิตยสารกอล์ฟ2ภาษาที่โลดแล่นยาวนานมากว่า 20 ปี พบกับ On Green Golf Magazine ที่รวมเนื้อหาสาระในวงการกอล์ฟมากที่สุดได้แล้ววันนี้ บนแผงหนังสือทั่วไป
โครงการรักน้ำรักป่ารักสิ่งแวดล้อม ปลูกป่าเพื่อแผ่นดิน โดยบริษัทสิทธินีครีเอชั่นร่วมกับภาคีเครือข่ายทสม ปลูกป่าเพื่อแทนคุณแผ่นดินไปแล้ว 30,000 ต้น ครั้งต่อไปเราจะปลูกกันอีก 10,000 ต้น ที่วัดพระธาตุภูผาตาชัยจังหวัดเลย มาร่วมกับอิงอิง สืบทอดสิ่งดีๆให้กับแผ่นดินด้วยกันนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วพบกันค่ะ กลับมาทำด้วยใจให้ด้วยความรักกับหลวงพ่อพบโชค พระนักคิดนักพัฒนา แล้วตามธนาคารออมสินไปที่ราชบุรี พบกับตลาดประชารัฐ ศุกร์ที่ 17 มิถุนายนนี้ 4 ทุ่มตรง กับทำด้วยใจเพื่อแผ่นดิน
ทำด้วยใจเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อความสุขของคนในชาตินะ
เมื่อมาถึงแก่งคุดคู้แล้วนะคะ เชียงคานฮิลรีสอร์ทเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อิง recommend นะคะว่าคุณจะมาพักผ่อนที่นี่เพื่อรอชมปรากฏการณ์ที่เขาเรียกว่าพญานาคเล่นน้ำก็ได้นะคะ ที่สำคัญที่นี่มีห้องพักไว้รอรับบริการและอาหารเลิศรสอีกมากมายทีเดียวค่ะ เชียงคานฮิลรีสอร์ทสุดเขตแดนชายสยามที่จังหวัดเลย เป็นอีกหนึ่งจุดที่อิง recommend นะคะว่าคุณจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกดินที่ได้ ที่แน่ๆที่นี่มีห้องให้พักนะคะถึง 80 ห้อง มีทั้ง Wi-Fi มีห้องประชุมจัดสัมมนา และที่ขาดไม่ได้เมื่อมาถึงแล้วอิงอิงต้อง recommend อาหารค่ะ เชียงคานฮิลรีสอร์ทจุดที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดในจังหวัดเลย วันนี้อิงอิงมา recommend อาหารนะคะ เมื่อคุณมาถึงแล้วต้องสั่งทั้ง 8 อย่างที่วันนี้อิงอิงแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำล่องแก่งคุดคูนะคะ เนื้อปลาอ่อนทอดกระเทียม หรือปลาคังลวกจิ้ม ผัดฉาปลาคัง ทอดมันกุ้ง ไข่ฟูหมูกุ้ง ลาบปลาคัง และถ้าคุณชอบทานอาหารรสจัดนะคะ ต้องต้มยำปลาคังหม้อนี้เลยค่ะ ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงแล้วอิงอิง recommend ค่ะ ได้ชมจุดที่สวยงามที่สุดของจังหวัดเลยที่เชียงคานฮิลรีสอร์ทแบบนี้แล้วอยากมาสัมผัสใช่ไหมคะ สวรรค์บนดินริมแม่น้ำโขง สุดเขตแดนสยามจังหวัดเลยค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ SME Startup Thailand วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องบิวและน้องอ้น ที่มาสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับ Skill Golf Challenge ถึงแม้การแข่งขันในวันนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในการแข่งขันจริง แต่นักกอล์ฟทั้งสองท่านก็ได้ใช้ทักษะและจินตนาการความสามารถ เพื่อพิสูจน์ฝีมือกับเกมของเซมิโปรตัม พบกับ Golf Paradise กับการแข่งขัน Skill Golf Challenge ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์บ่าย2โมง5นาทีทางช่อง NBT และถ้าหากคุณดูผ่านกล่องดิจิตอลสามารถกดได้ที่ช่อง 2 ขอให้นักกอล์ฟทุกท่านโชคดีกับทุกวินาทีในเกมกอล์ฟของคุณ สวัสดีค่ะ